โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมลูกตาอีกเช่นเคยนะฮะ เกม Eyes the Horror Game นะฮะ ในคลิปนี้เราก็จะไปสำรวจโรงพยาบาลเนาะ ก็โรงพยาเอ้ยโรงพยาบาลนี้ก็ ก็ได้ปลดล็อกมาเมื่อไม่นานนะฮะ ก็ยังไม่รู้แมปนะฮะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมาเล่นโหมด sandbox กันก่อนนะกัน ก็ใครที่ดูคลิปนั้นนะ เล่นด่านโรงพยาบาลก็เห็นได้ว่าผมหาทางออกไม่ค่อยได้เลยนะ แบบหลงทางอ่ะ ชั้นล่างอ่ะ คืองงมาก ก็ในคลิปนี้เราจะไปสำรวจกันแล้วกัน โอเค เราไปสำรวจกันดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีผีไม่ใช่หรอ อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มั่นใจวะ อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันอะไรเนี่ย ไม่มีผีไม่ใช่หรอ ทำไมห้องมันกระพริบวะ คุณไม่สามารถใช้ดวงตาในโหมดแซนด์บ็อกซ์ เอ้า ทำไมมันกระพริบวะ เออ ทำไมมันกระพริบวะ โอ้ยเราก็กลัว แหม เราก็กลัวเนาะ ตกใจหมด ดูดิเนี่ย โอเค ชั้นบนก็ เอาจริงๆ ชั้นบน เอ๊ะ ชั้นบนก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง ใช่ไหม ชั้นบนก็ไม่น่ามีอะไรหรอก มันก็เป็นแค่แบบทางเดินแล้วก็เป็นห้องนะ ก็แบบเดินวนเอานะ เราก็จะไปสำรวจแค่ชั้นล่างเนาะ ที่ผมงงอ่ะ ก็ชั้นล่างนะฮะ ก็เดี๋ยวเก็บถุงก่อน โอเค ชั้นล่างเนาะ ก็มึนๆ งงๆ นิดหน่อยนะ ก็แบบทางออกมันแบบยังไงดี มันงงเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม ที่ผมมาเนี่ย ผมเกือบหาทางนี้ไม่เจอแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นเราจะมาสำรวจกันเนาะ โอเค โอเค อันนี้ก็คือทางขึ้นทางลง มาทางด้านซ้าย เอ้ย ด้านขวาก็จะเป็นประตูไปห้องอะไรก็ไม่รู้ โอเค เราเข้าไปกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นห้อง ห้องหนึ่งนะ โอเค ไม่รู้ว่าแอบผีได้หรือเปล่า ผีมันจะเข้ามาได้หรือเปล่า ว่างั้น โอเค อันนี้คือห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย จริงจัง จริงไหมเนี่ย เฮ้ย มันเชื่อมต่อกันเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะไปทางนี้นะ จำประตูด้านนี้นะ จำ จำไว้นะ จำตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปด้านนี้ แล้วเราจะมาโผล่ด้านนู้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไป ลุย ใช่หรอวะ จริงจัง งงไปหมดแล้วเนี่ย ไอเราก็ไม่เคยเล่นด้วยดีด่านเนี้ย โอเค จำที่องค์ที่แอบไว้นะ เราเดินมาจากทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ใช่ไหม โอเค แต่ทางมันสั้นมากเลยนะ เอาจริง แบบ แบบทางมันสั้นมากอะ แล้วคือแบบไปโผล่อีกด้านนึงอะ มันใช่เหรอวะ อันนี้ก็เป็น ก็จะเป็นอีกฝั่งเนาะ ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาทางออกไม่เจอ อยู่ทางนี้หรือเปล่า โอเค ไม่ใช่ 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 เอ้า ทางออกอยู่ไหนวะ เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว มึน มึน เดี๋ยว โอเค กลับไปทางเมื่อกี้ก่อนแล้วกัน อ๋อ อยู่นี่ โอเค เราจะขึ้นไปแล้วกัน ขึ้นไปปุ๊บ เราก็จะมาโผล่ด้านนี้ใช่ไหม เออ ใช่ด้วยเว้ย เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย มันเชื่อมต่อกันว่ะ ทางข้างล่างนะมันเชื่อมต่อกับ เชื่อมต่อกันเนาะ แบบข้างล่างอ่ะ เออ ดีเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีที่แอบหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่รู้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราออกกันดีกว่า โอเค คลิปนี้เราก็ได้ไปสำรวจเล็กๆน้อยๆเนาะว่าในโรงพยาบาลชั้นล่างเนี่ยที่ผมงงเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็เราก็ได้ไปสำรวจมาแล้วเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามรอชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ให้ดูเวลาได้ ตอนนี้ตีสามนะ ผมอัดคลิปแบบดึกทุกคลิปเนาะ คือแบบว่าพูดดังแม่งไม่ได้เลย เอาจริง คือแบบมันตอนกลางวันคือแบบมัน มันไม่มีเวลาทำจริงๆอ่ะ คือแบบว่าเลยต้อง ต้องแบบมาอัดตอนดึกๆนะ ก็โอ้โห เกินไป โอเค ตอนนี้ตีสามแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว โอเคก็ฝันดีนะ อ้าว อันนี้เป็นฝันร้าย โอเค เราจะมาฝันดีนะ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ ฝันดีครับทุกคน